ขอความเจริญในทาง พระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงนี้จาก บรรยายธรรมด้วยหัวข้อว่า อาโรคฺยปรมา ลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษาเกี่ยวกับอานิสงส์ของบุคคลผู้ร่วมทำบุญ เรื่องของการสร้างห้องสุขาเพื่อปลดทุกข์ ปลดหนักปลดเบาให้กับ ผู้พูดนี้ได้ใช้ประโยชน์ในสถานที่นา ริมคลองบ้านหนองกี่ ตำบล หนองตะครอง อำเภอละหานทราย จังหวัด บุรีรัมย์ ซึ่งเป็น บ้านเกิด และก็เป็นที่นาของโยมพ่อได้มา เยี่ยมบ้านเกิดแล้วได้เห็น บรรยากาศ ของสถานที่นาของโยม กับธรรมชาติที่ยังคงเหลืออยู่ จึงได้ มาใช้สถานที่ตรงนี้ เพื่อมาปฏิบัติธรรมในช่วงระยะเวลาที่มี ก็เห็นท่านทั้งหลายได้มีจิตศรัทธา มาสมทบทุนของการร่วมสร้าง กระท่อมหรือว่ากุฏิ ให้เป็นที่พักอาศัยตามที่ท่านทั้งหลายได้เห็น และที่สำคัญ เมื่อมีที่พักที่อาศัยที่จะขาดไม่ได้ ก็คือเรื่องของห้องน้ำห้องสุขาหรือที่ปลดหนักปลดเบา ซึ่งเป็น เรื่องจำเป็นในประ ประจำชีวิตที่ทุกคนนั้น ขาดไม่ได้และต้องมีในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สมทบทุนเข้ามาตามที่ได้ประกาศเอาไว้ แม้ไม่ได้ออกชื่อออกนามกับทุกท่าน แต่ก็รับด้วย จิตที่พลอยยินดีกับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้สมทบทุนเข้ามา สามพันหกร้อย บาทด้วยกัน ก็สภาพที่ท่านเห็นที่อาตมาได้ ให้ท่านทั้งหลายได้ดูในส่วนของภาพนิ่งที่มีการนำมา ประกอบและก็ติดตั้งห้องสุขา ใช้สำหรับชั่วคราวในช่วงของ ผู้พูดมาอยู่ที่นี่มาปฏิบัติธรรมมาเยี่ยมบ้านเกิด ก็จะให้โยมยกมา เวลากลับไปสู่สำนักที่อาศัยของตนที่เคยอยู่ในภาคกลาง คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็จะให้โยมเก็บไปไว้ก่อน ถ้ามีพระคุณเจ้ารูปใด สนใจอยากจะใช้สถานที่ก็ให้โยมบริการเรื่อง อาหารการขบฉันก็ไม่ต้องห่วง เพราะอยู่ใกล้บ้านและอีกทั้งญาติโยมเขาก็เข้าใจดีกับพระผู้ที่ชอบปลีกวิเวกในการปฏิบัติ ก็อำนวยความสะดวกให้ นี่ก็คือสิ่งที่ อยากจะอนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านจึงได้ยกพระคาถาบาลี ให้กับท่านทั้งหลายได้ทราบว่าอาโรคยปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อาการที่เราไม่มีโรค โรคทางกายและโรคทางใจเป็นลาภอันประเสริฐ ลาภก็คือการได้การได้ชีวิตที่ดีที่ไม่มีโรค ไม่มีภัยไข้เจ็บนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา โดยทุกท่านนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่เราทุกคนได้ทำบุญกันมาทุกคนก็หวังให้มี พระนามัยที่สมบูรณ์ไม่มี โรคภัยไข้เจ็บเสียดแทงทางกายและใจเราก็มุ่งประสงค์สิ่งนั้น จึงต้องหาวิธีการของการสั่งสมบุญสุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ความสุขที่เกิดจากทางกายและทางใจที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเราต้องมีการสั่งสมบุญ และวิธีการของการสั่งสมบุญนี้ ที่เราจะเป็น ผู้ที่นำไปสู่ของการเป็นผู้มีโรคภัยไข้เจ็บน้อยและมีอายุยืน ก็ต้องมีเหตุธรรม กุศลคือความเจริญตรงนี้ก็คือการสร้าง ห้องสุขาห้องน้ำ และก็มีการถวายยา แด่ผู้ปฏิบัติธรรมผู้ที่ ประกอบอยู่ในคุณงามความดีที่ฝึกฝนปฏิบัติตนให้เป็นเนื้อนาบุญของโลก การที่ทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจมา ให้กำลังใจและก็ได้มาร่วมสมทบทุนอีกทั้งได้ มีการอนุโมทนาสาธุการกับทุกคนที่มีส่วนร่วมที่ได้รับชมและรับฟังนี้ ก็อยากจะ เล่าเรื่องของการที่ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะมีเหตุของการทำห้องน้ำห้องสุขาและก็ถวายยา แด่พระสงฆ์ที่มีการสั่งสมมาเป็นเรื่องของ ท่านภากุละ เถระซึ่งเป็นผู้ที่เลิศด้วยการไม่มีโรค ท่านมีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยหกสิบปีด้วยกันในความเป็น ที่ท่านนั้นตั้งแต่ครองเรือนมาจนการออกบวชท่านไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย ก็ด้วยเหตุว่าบุญส่งให้สูง ปรุงให้สวยนำให้รวยช่วยให้รอด เกิดจากการที่ท่านได้เกิดมาในตระกูลเศรษฐี ที่เมืองโกสัมพีโดยตามประเพณีของ ทาง ชาวอินเดียเขาก็จะต้องมีการนำลูก ไปอาบน้ำแม่คงคานะเพื่อชำระบาป ปราศจากมลทินและก็มีการโกนผม โกนจุกเหล่านี้และก็มีการขนานนามภายในห้าวัน ในช่วงที่ พ่อแม่ของพากุละได้ นำไปอาบน้ำนั้นก็มีปลาตัวหนึ่งมาฉบ มาฉบไปต่อหน้าต่อตาปลาตัวนั้น ก็มีความร้อนกระวนกระวายด้วยเหตุว่า เด็กที่เกิดมานั้นเป็นภพสุดท้าย เป็นชาติสุดท้ายตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นี่แหละ คุณงามความดีที่ที่เราท่านทั้งหลายจะทราบทำไมคนเฒ่าคนแก่เขาถึงอวยพรว่าให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องรักใคร่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อดีตของพระท่านพระกุลตอนเป็นเด็กก็เช่นเดียวกันปลาที่อยู่ในท้องต้องกระวนกระวายกระเสือกกระสนไป ใน การจับปลาของพวกชาวประมงและก็ไปติดข่ายของชาวประมงชาวประมงก็ได้จับปลาตัวนั้นมามันใหญ่เกินไป ถ้าตั้งราคาก็แพงต้องไปขายให้กับเศรษฐี ซึ่งครั้งนั้น ภรรยาของท่านเศรษฐีที่เมืองพาราณสีนี้ ก็ไปตลาดได้ไปเห็นปลาก็เกิด อยากจะทานเนื้อปลา จึงไปซื้อมากับชาวประมงซึ่งเป็นปลาตัวใหญ่ก็นำมา พอเข้าโรงครัวก็ไปผ่าท้อง เพื่อชำแหละเนื้อออกมา ก็ได้ เห็นเด็กอยู่ในท้องไม่ตายเกิดความรักความเอ็นดูความเสน่หาต่อเด็กเพราะว่า เศรษฐี <coughs> ในเมืองพาราณสีนี้ไม่มีลูกพอได้เด็กมาก็ถือว่า เป็นผู้มีบุญ ที่ให้เขาได้มีลูกโดยไม่ได้เป็นลูกที่แท้ที่คลอดออกมาแต่ว่าเห็นเด็กแล้วมีความรักเหมือนดังลูกที่แท้จริง เรื่องนี้ก็ลือกระฉ่อนไปถึงเมืองโกสัมพี พ่อแม่ของท่านพากุละนี้ พอรู้ทราบว่าพอทราบข่าวว่าเด็กที่ถูกปลากลืนเข้าไปยังไม่ตายและอยู่กับ ท่านเศรษฐีที่เมืองพาราณสีจึงพากันเดินทางออกมาเพื่อขอเด็กคืนต่างฝ่ายต่างก็เยื้อแย่งกันไม่ยอมกันและกันจนเรื่องนี้ ต้องถูกตัดสินด้วยการนำ เด็กนั้นไปเข้าเฝ้าพระราชาและพระราชาก็ตัดสินให้ทั้งสองฝ่าย แบ่งกันเลี้ยงดูปีหนึ่งคนละหกเดือน ก็เพื่อเป็นการเท่าเทียมกันในการดูแลลูกทั้งสอง จึงเป็นเหตุให้ท่านได้ชื่อว่าพากุละคือผู้มีตระกูลทั้งสองในเรื่องของการเลี้ยงดูของท่านเศรษฐีทั้งสองเมืองด้วย ท่านเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เกิดมาจนโตเป็นหนุ่มท่านไม่เคยมีโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของหมอที่จะ นำยาไปรักษาท่านนะอย่าหวังอย่าหวังที่จะไปรักษา เพราะบุญส่งให้สูงปรุงให้สวยนำให้รวยช่วยให้รอดบุญจากอานิสงส์เคยสร้างห้องน้ำถวายยา แด่พระภิกษุสงฆ์ในอดีตและสั่งสมมาตลอดในภพชาติของท่านจึงมีผลต่อในภพปัจจุบันของท่าน หลังจากที่มีอายุ ถึงหนึ่งถึงแปดสิบปีนะ ในการเป็นผู้ครองเรือนโตเป็นหนุ่มมาอายุถึงแปดสิบปีเนี่ยท่านไม่มีความชรา ไม่มีความแก่แม้อายุจะถึงแปดสิบปีแต่ก็ยังเป็นหนุ่ม ยังอยู่ในร่างกายที่มีพลานามัยที่สมบูรณ์ พูดง่ายๆว่าผมไม่งอก แปดสิบ ปีผมไม่งอก เพราะบุญบุญรักษา จากการที่เคยสั่งสมมา มีโอกาสได้ไปฟังพระธรรมเทศนาที่เมืองสาวัตถี และเกิดศรัทธาจึงได้ขอบิดามารดาทั้งสองฝ่ายทั้งสองเมือง ขอบวช พอท่านได้บวชก็ ด้วยการที่ว่าเป็นลูกเศรษฐีทั้งสองตระกูลบริวารเยอะอยู่ในบ้าน ไม่มีความสุข คนก็เข้าไปจนทำให้ท่านนั้น มองว่าถ้าคืนอยู่ แต่บ้านใกล้บ้านไม่มีความสุขไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติธรรมเพราะต้องมาต้อนรับญาติทั้งหลายที่มาเยี่ยมเยียนท่าน ท่านจึงได้ปลีกวิเวกไปอยู่แต่ป่าได้สมาทานธุดงค์ คือองค์แห่งการกำจัดกิเลสอย่างหยาบเป็นขั้นพื้นฐานของพระสงฆ์ท่านได้สมาทานบิณฑบาตเป็นวัดอยู่ป่าเป็นวัดและก็ เนสัชชิกธุดงค์คือการใช้อิริยาบถทั้งสามการยืนการนั่งการเดินไม่นอน ด้วยการที่ท่านปฏิบัติภายในเจ็ดวัน อย่างยิ่งยวดนี้ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ และการที่เพื่อนของท่านซึ่งเคยซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนาเป็นพวกชีเปลือยทราบข่าวว่าท่านอยู่ในที่ใกล้ๆ จึงเข้าไปถามสนทนาถึงท่านในระยะเวลาที่ท่านบวชมา แล้วในช่วงของการที่ท่านบวชนะก็ได้ถามถึงกรรมสัญญาคือ การฝักใฝ่ในเรื่องของกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสของท่านยังมีอยู่หรือ ท่านก็ได้บอกว่าตั้งแต่บวชมาจนถึงอายุพรรษาแปดสิบพรรษา ท่านยังไม่เคยในการที่จะคิดเรื่องของกามคุณเลย และอีกอย่างในร่างกายของท่านไม่เคย กินฉันยาและหมอไม่ไม่มีโอกาสที่จะมาพยาบาลรักษาในตัวของท่านแม้แต่ผลสมอซึ่งเป็นยาพิเศษสำหรับ พระสงฆ์ ก็ยังไม่เคยได้ลิ้มรสของสมอเลยเพราะอานิสงส์ของบุญที่เคยสร้างห้องน้ำและบุญที่ที่ท่านได้ปฏิบัติในเรื่องของการถวายยานั่นเอง เป็นเหตุให้ท่านมีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยหกสิบปีดำรงเพศฆราวาสแปดสิบปีดำรงเพศสมณะแปดสิบปีอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีท่านก็ได้นิพพานนี่คือลักษณะของ บุคคลผู้เป็นแบบอย่างของการสร้างเหตุเรื่องของบุญโดยเฉพาะเรื่องการสร้างห้องน้ำห้องสุขาก็เป็นเหตุปัจจัยของความไม่มีโรค และก็เป็นลาภอันประเสริฐของบุคคลที่ฉลาดในการทำบุญโดยเหตุเรื่องของ การสร้างสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุปัจจัยที่จะนำพาให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดผล ในการที่จะเป็นผู้มี อายุยืนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บโรคทางกายเราก็รักษาได้ไปตาม เรื่องของโรคที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่มีโรคเลยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่โรคทางใจและโรคกรรมนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องสั่งสมและเป็น เหตุของการชำระในเรื่องของสิ่งที่เป็นกรรมไม่ดีมาก่อนเพราะเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดในภพชาติต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของวิธีการขวนขวายช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างเสนาสนะ ให้กับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นอนุสรณ์สถานเอาไว้เป็นมรดกตกทอดต่อคนรุ่นต่อไปนั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็น อย่างเรื่องของพระนางโรหิณีซึ่งเป็นน้องสาวของพระอนุรุทธะ ด้วยความที่หลง เรื่องของความงดงามของตน ไม่ยอมที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเพราะใจจดจ่ออยู่แต่เรื่องการแต่งตัวแต่งเครื่องประดับให้สดสวยงดงามอยู่ตลอด เมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคของเราได้เสด็จไปเยี่ยมพระประยุรญาติที่เมืองกบิลพัสพระอนุรุทธะก็ได้ถามพระถามประยุรญาติเกี่ยวกับ น้องสาวทำไมไม่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นพระนางโรหิณีนั้นกรรมมาเกณฑ์เวรมาทวงเรื่องของวิบากกรรมนำผล ทำให้เกิดโรคเกิดผดผื่นคัน เต็มพระสัพพังกายของพระนางจึงไม่กล้าออกมาพบปะใครเพราะเกิดความละอาย ญาติทั้งหลายก็แจ้งข่าวเรื่องราวทั้งปวงให้กับพระอนุรุทธะได้ทราบพระอนุรุทธะก็หาอุบายในการ ให้กระทำบุญเพื่อเป็นทุนในการชำระกรรมเก่าในสิ่งที่นางได้เคยทำไว้ไม่ดี จึงเข้าไปหาน้องสาวและให้สละสมบัติพัสถานเกี่ยวกับเครื่องประดับของเธอที่มีราคา แล้วก็นำมาเป็นทุนรอนของการสร้างนะสร้างเสนาสนะสร้างโรงฉันเอาไว้สำหรับภิกษุสงฆ์ แล้วก็ให้มีการตกแต่งจัดแจงปัดกวาดเช็ดถูดูแลเกี่ยวกับ เรื่องของเสนาสนะที่สร้างเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้มีการนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสงฆ์หมู่ใหญ่ มาฉันเพื่อทำการฉลองโรงฉันในครั้งนั้น และการที่โรคภัยไข้เจ็บยังไม่หายดีพอแต่เริ่มค่อยๆจางคลายหายไป และหลังที่จากการที่ พระนางได้จัดแจงเรื่องการถวายสังฆทานครั้งใหญ่ในครั้งนั้นแต่ไม่ได้ไปถวายด้วยมือตนเองให้กับพระประยุรญาติได้ทำหน้าที่แทน พระอนุรุทธะก็ถามหาน้องสาวแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นก็ถามถึงเรื่องเหตุของการ ถวายทานสังฆทานนี้เป็นทานของใครพระประยุรญาติทั้งหมดก็กราบทูลถึงเป็นการสร้างมหาทานของ พระนางโรหิณีพระองค์ก็มีรับสั่งให้พระนางนั้นเข้าเฝ้าเมื่อพระนางเข้าเฝ้าแล้วพระผู้มีพระภาคถึงตรัสเรื่องของโรคกรรม และโรคทางใจที่สั่งสมในกรรมไม่ดีจากการที่พระนางนี้ ได้ เคยเป็นพระมเหสีของพระราชา แล้วด้วยความอิจฉาริษยาต่อ พวกนางฟ้อนรำที่พระราชาได้หลงเสน่ห์ของนางฟ้อนรำคนหนึ่ง จึงมีความริษยาและ เครียดแค้นจึงให้บริวารนำมามุ้ยไปโรยที่นอนเสื้อผ้าอาภรณ์ของนางฟ้อนรำนางฟ้อนรำก็ ไปห่มไปนอนในที่โรยมามุ้ยก็เกิดผดปืนคันก็เกาเกาแล้วก็เป็นแผลจึงเป็นผลให้ กรรมมาเกณฑ์เวรมาทวงด้วยเจตนาที่ต้องการที่จะทำลายทำร้ายทรมานผู้อื่นจึงมีผลให้พระนางนั้นด้วยเศษวิบากกรรมในปัจจุบันแม้จะเป็นเจ้าหญิงที่สวยงาม แต่ โรคกรรมมาเกณฑ์เวรมาทวงก็มีผลให้นะพระนางเกิดโรคผื่นคันมีความคันเกาอย่างไรก็เป็นแบบลักษณะเหมือนที่เคยได้ทำเอาไว้กับ อดีตที่เป็นมเหสีที่ทำต่อนางฟ้อนรำที่พระราชานั้นไปหลงเสน่ห์ จึงมีผลให้พระผู้มีพระภาคตรัสถึงเรื่องของการละความโกรธริษยาและละสังโยชน์ได้จะเข้าสู่ถึงนิพพาน พระนางก็ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันและก็โรค ที่เกิดขึ้นจากโรคกรรมเพราะพระนางได้ทำกรรมดี คือสร้างโรงฉันแล้วก็มีการปัดกวาดเช็ดถูบริเวณโรงฉันทุกวันและจัดสำรับ อาหารกับปลากับข้าวไว้สำหรับภิกษุสงฆ์มาขบฉันจึงเป็นผลให้โรคทั้งหลายก็ เจือจางและก็หายไปผดผื่นคันก็หายไปทันทีแม้จะมีหมอมารักษาอย่างไรก็ไม่หายเพราะเป็นโรคกรรม สิ่งนี้เองว่าเวลาเราเข้าไปวัดไปวาที่เราควรจะสร้างคุณงามความดีให้เกิดเป็นผู้งาม ให้เป็นผู้มีผิวพรรณดีและก็มี รูปรูปทรงสัดส่วนที่งดงามก็ต้องอาศัย เรื่องของการสั่งสมในบุญณตรงนี้ก็คือการไปปัดกวาดเช็ดถูดูแลเสนาสนะล้างถ้วยล้างชามล้างห้องน้ำห้องสุขาเราไปวัดและเราก็ไปทำความดีเหล่านี้เป็นการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ ด้วยการมีจิตอาสาไม่หวังความชื่นชมไม่หวังคนเขาจะคิดอย่างไรแต่เราทำมุ่งหวังเพื่อเป็นการสั่งสมบุญบุญขวนขวายและก็บุญในการให้มีผลต่อเป็น คนงามและก็เป็นคนที่ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งนี้ก็มีส่วนเพราะว่าความดี เมื่อเราได้สั่งสมอบรมไว้มาก ความชั่วที่มีแรงก็จะกลายเป็น ความเบาทันทีน้ำหนักก็จะให้ผลเบาทันทีเพราะความดีนั้น สามารถที่จะยับยั้งจากหนักมาให้เป็นจากหนักมาให้หนักก็จะให้กลายเป็นเบาลงเพราะความดีนั้นเป็นเครื่องชำระนั่นเอง การที่เราทำกรรมอะไรไว้ก็ตามก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นแต่วิธีการก็คือมันสร้างความดีให้มีน้ำหนัก คล้ายกับเหมือนกับตุ่มน้ำที่น้ำยังขุ่นเราก็เอาน้ำใสไปเทลงให้ไว้มากๆน้ำที่ขุ่นก็จะค่อยๆกลายเป็นน้ำใสขึ้นมาอาจจะไม่ใสหมดจดแต่อย่างน้อยความขุ่นมันก็คลายไปเพราะน้ำใสมันมากกว่าชั้นใดก็เช่นเดียวกัน การกระทำบุญเราทำดีไว้มากเมื่อกรรมชั่วมีน้ำหนักจะให้ผลแต่กรรมดีมาตัดรอน มาตัดรอนทำให้กรรมเหล่านั้นเบาบางลงและเราก็ไม่ต้อง เสวยวิบากของกรรมชั่วให้หนักไปก็อาศัยความดีเป็นเครื่องเกื้อหนุนเรามีความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นและเรื่องของผลแห่งกรรมนี้ ก็อยากให้ท่านทั้งหลายพยายามพิจารณาเรื่องนี้ก็ต้องมีความอดทนและให้มั่นใจกับสิ่งที่ทำก็จะมีผลต่อยอดสูงให้ส่งปรุงให้สวยนำให้รวยช่วยให้เรารอดก็เพราะอาศัย อำนาจแห่งบุญนั่นเองนี่คือ เรื่องราวทั้งหมดที่ ท่านทั้งหลายได้รับฟังและอนุโมทนาในส่วนของคุณงามความดีของทุกท่านที่ได้ทำ อาโรคฺยปรมา ลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขอทุกท่านนี้ที่สั่งสมจงเป็นผู้ประเสริฐแห่งการได้การมีอายุยืนยงคงร้อยปี มีผิวดีงดงามสมตามวัย มีความสุขทุกอย่างทั้งกายใจ มีแรงกายแรงจิตคิดสร้างสรรค์ มีไหวพริบแก้ไขได้ทั่วถิ่น มีทรัพย์สินสมบัติพัสถานมียศถาบรรดาศักดิ์อัครฐานมีสวรรค์บุญทิพย์สู่นิพพานในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอ เจริญในธรรม